ครับ สวัสดีครับ ผมธาราธรนะครับ วันนี้ผมมากับมีดพับ Benchmade นะครับ หรือ Benchmade นะครับผม ก็จะเป็นขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่ขนาด compact ก็ว่าได้นะครับผม ทรงใบก็ดูเรียบๆเอ่อพื้นพื้นพื้นธรรมดาทั่วไปนะครับ <coughs> ส่วนล็อกก็เป็น Acid Lock เอ่อดูแล้วไม่มีอะไรเลย <coughs> ส่วนตัวด้ามก็เป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับ ก็เป็นพวกเอ่ออารมณ์โพลิเมอร์นะครับผม มีลายนะครับไม่ลื่นนะครับ จับเข้ามือดีนะครับผม มีคลิปเหน็บให้นะครับผม ตัวนี้เก็บไว้เนี่ยประมาณ ห้าถึงหก เดือนแล้วนะครับ ใบก็ยังมันวาวอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็แสดงว่าวัสดุดีเหล็กดีนะครับผม เอ่อว่ากันตามที่เขาระบุมานะครับในที่ใบนะครับ หนึ่งห้าสี่ ซี เอ็ม เป็น stainless steel ชนิดหนึ่งนะครับผม ก็ความแข็งพวกนี้ก็อยู่ประมาณ ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ เอช อาร์ ซี นะครับ อารมณ์ประมาณนี้มีโลโก้ชัดเจนนะครับ เอ่อเหล็กจะมีความมันวาวในตัวนะครับผม แล้วก็ ห้าถึงหก เดือนแล้วยังไม่มีอะไรปรากฏว่ามีสนิมเลยนะครับผม ตัวนี้ร้านมาถูกระหนังให้ตรงช่วงคมนะครับ ตรงที่มันคมๆเนี่ยให้มันกดปาดเฉือนได้เนียนขึ้นนะครับ ส่วนใบเนี่ยมันออก stone wash เงาเงาแวบๆลื่นๆของมันอยู่แล้ว ก็ไม่ได้ไปแตะต้องอะไรมันนะครับ มีโลโก้ชัดเจนนะครับ ตัวนี้เป็น Copy from China นะครับผม สำเนาจีนนะครับผม ก็สวยครับ ถ้ามีใครมีโจทย์โจทย์ว่า เอ่อ ไม่ต้องยาวขนาดกำลังดีใช้งานทั่วไปพกพาทุกวันเบาๆ เอ่อเก็บง่ายคล่องใช้งานกดปาดเฉือน เอ่อทั่วไปอเนกประสงค์ ก็ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกนะครับ Acid Lock นะครับ จึ๊บ แหมต้องสะบัดให้ได้จังหวะนะครับ <coughs> ก็ประมาณนี้นะครับผม ไม่มีอะไรมาก ใบก็ อารมณ์ประมาณเป็น ความยาวมัน standard นะครับ พวกนี้ก็ ถึงจุดหมุนก็ประมาณสามนิ้วครึ่งนะครับ ถ้าถึงขอบ ด้ามนี้ก็สามนิ้วนะครับผม ก็ถือว่าไม่ใช่มีดขนาดใหญ่นะครับผม ด้ามก็ สามนิ้ว กับสามเอ่อหกขุนประมาณนี้นะครับ ครับผม โอเค ใช้งานได้ดีนะครับไม่จุกจิกนะครับไม่เรื่องมากนะครับเปิดมาปุ๊บก็ใช้เลยครับ เหน็บกระเป๋า เก็บง่ายนะครับใช้มือเดียวได้นะครับอีกมือนึงถือวัสดุที่จะตัดนะครับ แล้วก็ดึงออกมาจากกางเกงหรือกระเป๋าปุ๊บก็สะบัดออกไปนะครับกดตรงนี้นะครับสะบัดออกไปปุ๊บดังแปะมันก็ล็อกแล้วนะครับก็ สามารถตัดกดปาดเฉือนอะไรได้เลยนะครับผม ใช้ง่ายไม่เรื่องมากงานดี สวยเนียบนะครับ ถือว่าออกแบบได้ดีนะครับผม แล้วก็ยังมีขายอยู่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็จะมีรุ่นใหม่ๆออกมาเยอะนะครับผม ก็ผมก็เลยว่าเออมองว่าอันนี้ก็ไม่ได้ราคาสูงอะไรมากมาย แล้วก็ใช้งานเชื่อใจมันได้นะครับ แล้วก็ใครหาที่ไม่ใหญ่ ไม่ยาวขนาดใบขนาดด้ามกำลังดีเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ รุ่นมันเหรอครับ เอ่อ Copy from China นะครับผม ห้าห้าหก นะครับผม ก็มีมายาวนานแล้วนะครับ ผมก็เคยทำคลิปไปแล้วแหละ แต่ว่าอันนี้ก็ เอ่อ กลับมาทำให้ดูอีกรอบนึงเผื่อจะลืมเลือนมันไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็มี มีดพับออกมา มากมายเลย แต่ว่าอันนี้ก็ ไม่จุกจิก เปิดมาปุ๊บใช้งานได้ดีเลยนะครับ มาลองตัดกระดาษกันนะครับ กระดาษ เอ สี่ นะครับ อันนี้คมพิเศษแล้วนะครับผม ลื่นๆเนียนๆเลยนะครับผม คลิปไม่มีตัดต่อนะครับ ถ่ายไม่ดีถ่ายใหม่นะครับ ก็จะให้กันเห็นกันจริงจังเรียวๆไปเลยนะครับ ตัดกันให้ดูแบบช้าๆนะครับ อ่าโอเค คมกริบนะครับผม ก็ถ้าเพื่อนเขาด้านหลังเนี่ยเป็นอีกแบรนด์หนึ่งเนี่ยก็สำเนาจีนเหมือนกันนะครับ ก็ก็ยาวด้ามยาวเกินมือ ใบยาวนะครับผมแล้วแต่คนจะชอบแล้วก็แล้วแต่ว่าจะเอาไปใช้งานอะไร เอ่อมีดส่วนใหญ่ซื้อต้องชอบก่อนนะครับถ้าไม่ชอบอย่าไปซื้อนะครับผม เราต้องซื้อในสิ่งที่เราชอบนะครับเห็นแล้วชอบเนี่ยเออนี่แหละที่หาอยู่นั่นแหละครับก็ลองดูว่า เอ่อ step ต่อไปก็สเปคได้ไหมนู่นนี่ได้ไหมนะครับผม ค่อยลงมือ เอ่อค้นหาต่อแล้วก็ ลองเลือกดูนะครับ ก็ผมจริงๆมันมีหลายสีนะครับด้ามผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นด้ามดำๆนะครับจะได้พกแล้วก็มันดูซุกซ่อนไม่โดดเด่นมากนะครับผม เงาวาบเลยนะครับผม สวยงามนะครับ ก็อย่างอื่นมีอะไรอีกไหมเอ่ยก็ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวถ้าพกเหรอครับ ถ้าเก็บมาแล้วรวบปั๊บมันจะดุดดูดเข้าไปนะครับมันจะดูดเข้าไปนะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเราเหน็บปั๊บเนี่ย ถ้าเหน็บในมันก็จะโผล่มาข้างขวาเหน็บในขวานะครับ มันก็จะโผล่มาแค่นี้นะครับผม ก็ไม่ได้สะดุดตาอะไรมากนะครับ กระเป๋ากางเกงหลัง กระเป๋าหน้าเสียบได้นะครับ เสียบเข็มขัดเหน็บใน ก็ถ้าเหน็บนอกมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เหน็บนอกก็ไม่ไม่ควรจะเหน็บนะครับผม ก็วิธีเปิดอีกวิธีหนึ่งที่มันเป็นแบบให้เขาเอาให้หมุดมานี่ก็ดันขึ้นนะครับ มันก็จะเป็นอีกก๊อกหนึ่งไว้ใจได้นะครับผม สมมุติว่าเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่แล้วก็ดึงออกมาจากกางเกงปุ๊บ เฮ้ยโอ้โหตกใจหมดเลย ดันเลย กรึบนิดนึงก็ใช้ได้เลยนะครับผมมีอะไรก็ใช้ได้เลยแล้วตอนนี้ นะครับ รุ่นแบบนี้ก็ถ้ามันกรึบแล้วเนี่ย จังหวะมันได้แล้วเนี่ยไม่ต้องกลัวมันพับมือนะครับ ถามว่าแข็งแรงมากไหมเหรอ ก็แข็งแรงในระดับที่ใช้งานระดับเล็กๆได้นะครับผม ทิ่มแทงปาดเฉือนได้อยู่แล้วนะครับผม เก็บก็ บางบางท่านก็ใช้สองมือก็เอานี่ลงมาแล้วก็เอานิ้วนี้รวบก็ได้ เก็บแบบนิ่มนวลนะครับ ครับผมได้ง่ายๆ สวยไหมล่ะครับ สวยเรียบๆนะครับ เรียบหรูนะครับผม เชื่อใจได้นะครับ ดังฉาฉานนะครับ ทนทานนะครับผม เออก็ไม่รู้จะมีที่ติอะไรมันหาที่ติไม่ได้นะครับผม มันก็สวยไปหมดเลย รับคมขึ้นคมง่ายนะครับผม แข็งแรงนะครับ คมก็อยู่ยาวนานนะครับผม ก็สนใจยังไงก็ลองลองดูนะครับ หาในร้านทั่วไปก็ได้นะครับ แต่ถ้าจะเอาเดี๋ยวนี้มันมีหลายเกรดอ่ะ ก็ เนี่ยผมรีวิวให้ดูแล้วมันได้ขนาดเนี้ย ถ้ามันใช่ก็หาไม่ได้ หรือว่าไม่มั่นใจลังเล ก็ต้องการที่จะจะสั่งกับผมก็ได้นะครับ ผมก็มีมีให้อยู่ มีบริการให้อยู่นะครับผม โอเคครับ งั้นเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ